เสร็จแล้วจ้าข้าวผัดลูกชาย
มาค่ะทุกคนพาเข้าครัวโดเรมอนอีกแล้วค่ะ
น่าทานไหมคะ
เช้านี้เราก็ไปทำข้าวผัดกันค่ะ วันนี้จะทำข้าวผัด ไข่ใส่ไก่ให้ลูกชายนะคะ ข้าวผัด ไก่ใส่ไข่นี่ก็ จะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ อย่างเช่นก็จะให้ข้าวผัดเนาะก็คือจะให้พลังงานและความอบอุ่น จากเนื้อไก่เนื้อไก่และไข่นะคะ แล้วก็ให้โปรตีนพวกเกลือแร่ ก็จะช่วยในการเจริญเติบโตของเด็กนะคะ เจริญเติบโตไม่ว่าเด็กและผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายด้วยนะคะ ประโยชน์จากข้าวผัดก็จะมี คาร์โบไฮเดรตก็จากข้าวนะคะ แล้วก็โปรตีนก็จาก เนื้อไก่ นะคะแล้วก็ผัดคนเข้าไปนะคะ ผัดคนเข้าไปค่ะ แล้วก็จะประโยชน์ก็จะมีอีกนะคะอย่างไขมันจากอะไรคะ ก็ไขมันก็จากน้ำมันที่เราน้ำมันพืชนะคะ ที่เราใช้ลงไปผัดนะคะ ผัดทำข้าวผัดนี่แหละค่ะเราก็เติมซอสเติมอะไรลงไปนะคะ แล้วก็ ว่า ก็จะมีประโยชน์อีกจากก็คือวิตามินก็คือจากผักนะคะ ผักที่ถ้าใครแบบ ใส่ผักคะน้าหรือว่าต้นหอมนะคะ ก็คือนี่แหละก็จะได้วิตามินจากตรงนี้นะที่เราใส่ไปนะนี่ตอนนี้เราก็เติมซอสเติม ซีอิ๊วลงไปนะคะซีอิ๊วหวานเราก็ใช้ซีอิ๊วหวานเพื่อให้มีสีสันนะคะ แล้วก็เราก็จะได้พลังงานจากเกลือแร่นะคะ พลังงานเกลือแร่มาจากไหนคะก็จากที่เราปรุงรสปรุงพวกปรุงซอสปรุงอะไรนะคะ ก็มีประโยชน์หลายๆอย่างในนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ผัดก่อนนะคะผัดแล้วตอนนี้ก็เติมข้าวลงไปค่ะ ตอนนี้ก็ทำข้าวผัดให้ลูกชายด้วยแม่ด้วยนะคะ หรือว่าใครผ่านไปผ่านมาก็คือเพื่อนนะคะ เด็กๆมาเที่ยว เราก็จะมีข้าวผัด แบ่งให้ทานนะคะ ข้าวผัดก็จะมีประโยชน์นะคะ ประโยชน์จากเนื้อไก่เนื้อไข่นี่แหละค่ะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ ไม่ใช่เด็กๆนะ แม่ก็ชอบด้วยค่ะ ชอบข้าวผัดนะคะ ชอบทานข้าวผัดกันค่ะ อ๋อถ้าใครไม่มีอะไรทำไม่มีอาหารให้ลูกทานเนาะนึกอะไรไม่ออกเมนูไม่ออกก็นี่เลยค่ะข้าวผัดดีที่สุดนะคะข้าวผัดเพราะว่าเราก็จะได้วิตามินได้ โปรตีนจากเนื้อจากไข่นี่แหละค่ะ ก็เด็กๆคนไหนที่เขาไม่ทานผักนะคะเราก็จะหั่นเล็กๆนะคะ อย่าง มะเขือเทศเนี่ยพี่กี้ก็จะหั่นเล็กๆเป็นลูกเต๋าแล้วก็หั่นผัดลงไปนะคะผัด ผัดให้แบบว่านี่พี่กี้ก็จะทำให้แบบว่าแห้งๆหน่อยนะคะพี่กี้ชอบข้าวผัดแบบแห้งๆเนาะ คลิปนี้ก็จะยาวไปหน่อยนะคะเพราะพี่กี้ก็รอให้ข้าวเขาแบบแห้งนะคะ เพื่อ ทานแล้วก็คือเวลาเราทานข้าวก็จะไม่แฉะนะคะ ผัดแห้งๆนี่ทานอร่อยมากๆค่ะ ลูกชายเขาก็ชอบข้าวผัดแบบแห้งๆนะคะนี่ เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยขอบคุณค่ะ